นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนำประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันเดินขึ้นเขาสมอแคลงค่ะที่วัดพระพุทธบาทเขาสมอแคลงตำบลวังทองอำเภอวังทองพิษณุโลกนะคะ เดินขึ้นบันไดพญานาคหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดขั้นขึ้นไปเพื่อไปกราบไหว้สักการะรอยพระพุทธบาทตะแคงหนึ่งเดียวในโลกนะคะซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองติดอยู่ที่ผนังเชิงเขาสมอแคลงค่ะตั้งอยู่บนเชิงเขาทางทิศตะวันออกของเขาระยะทางประมาณสามร้อยเมตรพร้อมกับเปิดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาสมอแคลงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศการเดินขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทเนี่ยค่ะก็มีนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยขึ้นไปนะคะบางคนก็ช่วยกันขนหินขนทรายขึ้นไปด้วยเตรียมเอาไว้ทำการปรับปรุงสถานที่ให้มีความสวยงามแล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้น รอยพระพุทธบาทแห่งนี้เป็นการแกะสลักติดแผ่นหินตะแคงแล้วก็อยู่บนก้อนหินซ้อนเรียงกันหลายก้อนและถ้าหากเดินขึ้นไปถึงบริเวณยอดหินก็สามารถมองเห็นท้องทุ่งนาและก็ตัวอำเภอของอำเภอวังทองที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาได้อย่างกว้างไกลแล้วก็สวยงามนะคะก็บอกว่าที่นั่นเนี่ยมีพระพุทธบาทจำลองที่สร้างจากหินทรายแกะสลักสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อครั้งที่ครองราชย์โดยใช้เมืองพิษณุโลกสองแควเป็นราชธานีแล้วก็มีผู้สร้างเอาไว้เพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยนะคะงานนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาสมอแคลงประจำปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สอง มีนาคมนะคะ ชวนกันทำบุญนะคะสุดสัปดาห์นี้เป็นวันพระพอดีนะคะ
ครับครับ